To stop us.
ตอนนี้อยู่ Summit One Vanderbilt นะครับ ซึ่ง มันก็เป็นแบบ สวยเธอฉันไม่รู้จะอธิบายยังไง แต่ว่าฉันมาเพื่องานนี้ด้วยอะไรด้วย อันนี้ก็จะคือเห็นวิวนิวยอร์กมหานครนิวยอร์กนะจ๊ะ อาหารไป สวยมากอลังการงานสร้างฉันชอบฉันปลื้มมาก ชอบจริงๆขึ้นอะไรสูงๆแต่กลัวความสูงแต่ว่าชอบมาถ่ายวิว มันเหมือนภาพแบบ ตัดต่อแต่มันไม่ใช่ภาพตัดต่อจ้ะฉันก็เลยต้องถ่ายวิดีโอพอจะถ่ายรูปปุ๊บแบบเหมือนฉันตัดต่ออะ ไม่ใช่จ้ะมันคือภาพจริงจ้ะ